สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับ วันนี้เราอยู่กับการ Chilling Run เก็บกล่องปริศนาใน episode ที่ 2 ครับ ซึ่ง combo ที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ มีความพิเศษคือ เราไม่ต้องใช้สมบัติดึงหลุมแม้แต่ครั้งเดียวครับ ด้วย combo ของคุกกี้รสอัศวินแล้วก็เพชรลูกแก้วจิ้งจอกครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมจริงกันเลยดีกว่า ไม่ต้องใช้ boost แต่อย่างใดด้วย มันต้องเป็น combo ที่พิเศษมากๆแน่เลย มีความลงตัวของคุกกี้เพชรและสมบัติได้อย่างดีครับ ด้วยความสามารถของเจ้าอัศวินเมื่อเก็บเยลลี่ลูกไฟครับ มันจะวิ่งไปด้วยความเร็วแสงได้เร็วและนานกว่าคุกกี้ตัวอื่นครับ เห็นไหมครับว่าการเก็บ item ของเจ้าลูกแก้วจิ้งจอกเนี่ยทีเดียวเท่านั้นครับ ข้ามมา stage ที่ 2 เลยครับ และการเก็บครั้งที่ 2 ครับ ทำให้สามารถวิ่งมาไกลถึงลูกไฟที่อยู่ท้ายด่านที่ 2 แล้วก็วิ่งต่อไปเก็บ potion หัวใจท้ายด่านได้แล้ว โอ้โห เราอยู่กันที่ stage ที่ 3 แล้วนะครับ ด้วยเวลาอันสั้นเลยครับผมสามารถวิ่งผ่าน stage 1 2 และ 3 ได้อย่างง่ายดายครับ แต่ combo นี้ครับมีจุดอ่อนจุดหนึ่งครับที่จะทำให้ combo นี้ไม่สำเร็จครับ คือการขึ้น bonus time ระหว่างการเก็บกล่องนั่นเอง ถ้ายังไม่ถึงกล่องแล้วเราขึ้น bonus time ไปครับ ตรงนั้นแหละครับหายนะเลยครับ เพราะว่าลงจาก bonus time ปุ๊บ เจ้าคุกกี้อัศวินเราเนี่ย โอ้โห จะไม่ได้การตำแหน่งการเก็บลูกไฟ ที่วางไว้เป๊ะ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 เนี่ย จะพลาดไปเลยทันทีนะครับผม โอเค เราใกล้กล่องแล้วนะ ใกล้แล้วอีกนิดนึง เอ้ย เกือบหลุมแล้ว ผ่านมาได้ครับ และแล้ว แจกลูกไฟ เอาแล้วปุ๊บ เก็บไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องสีทองซะด้วย โอเคครับ โอเคครับ เราก็ใช้ combo สมบัติครับ เป็นกระป๋องพริกแล้วก็ รถพยาบาลที่ช่วยให้เรา วิ่งเร็วและได้ตำแหน่งพอดิบพอดีกับการ เก็บลูกไฟผลัดกันนะครับ และไม่เหวเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ combo นี้ โอเคครับ กล่องสีทองให้วัตถุดิบเกรด A เรา โอเค คลิปนี้ก็เป็น combo สั้นๆ ฝากไว้ให้เพื่อนๆ ลองเอาไปใช้กันดูครับ combo นี้เลยไม่ดึงหลุมแม้แต่ครั้งเดียวครับผม โอเคครับ <laughs> เจ๋งไหมล่ะครับ โอเค ไว้ มี combo อะไรเด็ดๆ เดี๋ยวผมมา cast คลิปสั้นๆ ละเอียดละเอียดให้เพื่อนๆ รับชมกันอีกนะครับ แล้วเจอกันกับ combo ลับ สไตล์ Boyzteel วิ่งชิลเก็บกล่องครับผม สวัสดีครับ